อ่า อ่า ชั่วโมงที่สามนะคะ ครูแพนก็จะให้นักเรียนฝึกอ่านสระไอเป็นบทความหรือบทกลอนนะคะ แล้วให้นักเรียนช่วยกันดูว่าบทความหรือบทกลอนที่ครูแพนเอามาให้มีสระไออยู่กี่คำ โอเคไหมคะ อ่า เพราะว่าครั้งที่แล้วเราฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนกันแล้วใช่ไหมคะ ครั้งนี้เราอ่านเป็นบทความยาวๆเลยนะคะ อ่ะ เริ่มบทความแรกนะคะ อ่า เรามาฝึกท่องคำศัพท์หรือบทกลอนเกี่ยวกับสระไอไม้มาลายกันนะเด็กๆ
อ่า คำแรกเลยค่ะ อ่านว่าอะไรคะ งาน อ่า อ่า งานไหล คำนี้ล่ะคะ
เรือไฟ
อ่า งานไหลเรือไฟ
เรือฝั่ง
อ่า อันนี้อะไรคะ งาน คำต่อไปคะ
ใจไปไว้
อ่า ตอไอไตไตไม่โทใต้ อ่า ต่อไปคะ อ่า ต่อไปคะคำต่อไปคะ
เทียน
อ่า อ่า ลองอ่านบรรทัดนี้ให้ครู ลองอ่านบรรทัดนี้ให้ครูแพนฟังพร้อมกันหน่อยค่ะ
งาน
อ่า
ไห
อ่า งานไหลเรือไฟ งานใต้ธูปเทียน
รอ เรือฮะ
อ่า บรรทัดที่สอง บรรทัดที่สอง
เหลือเฟือย
อ่า อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
เหลือไฟ
อ่า เรือไฟ
อ
อ่า หอรอไอไหล
เรือ ใต้
อ่า คำต่อไปคะ อ่า วอเอียนอเวียน อ่า คำนี้คะ คำนี้ อ่า ตอยไตไตไม่โทใต้ อ่า อ่า เทียน อ่า คำนี้นะคะ คำนี้ คำนี้ อ่า บูชา อ่า ลองอ่านพร้อมกันค่ะ ลองอ่านพร้อมกัน ลองอ่านพร้อมกัน
ชาบู
อ่า หนึ่ง สอง สาม เรือไฟไหลเวียน
เรือไฟไหลเทียนไล่เทียนบูชา
อ่า อ่า ใต้เทียนบูชา อ่า บรรทัดที่สาม บรรทัดที่สาม อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
ลอ
อ่า นออำนำ แล้วคำนี้นะคะ
ปอ
อ่า ดอกไม้ อ่าคำคำนี้คะคำนี้ อ่าพอไอไฟ อ่าคำนี้คะ
ไฟ
อเอาเอาอ่า
ว ไ
อ่าคำนี้คำนี้คะ อ่า ไว้
ไว
ไว้ไว้ไว้ไม่โทรไว้
อ่าคำนี้คะคำนี้
ขอ
คอไอไฟ
แม่คอ
อ่า
ไฟ
อาฟา
อ่าพอ
อาฟาค่ะ
อ่าลองอ่านพร้อมกันค่ะลองอ่านพร้อมกันค่ะ
หอ ขา
นั่นดอกไม้ไฟค่ะ
อ่า ปอเช่เก่งมากเลยครับนำดอกไม้ไฟเอาไว้ข้างหน้า อ่า ทั้งหมดนี่คำไหนที่มีสระไอมั่งคะ
เอา
อ่ะ ให้นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะคะ ครูแพนฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เก็บไม้ก่อน
อ่ะอ่ะครูแพนถามว่าคำในบทความนี้ที่ครูแพนให้มามีสระไออยู่กี่คำคะอ่ะช่วยกันนับนะคะคำอ่า มีคำไหนบ้างคะอ่ะ
สอง
อ่าไหลหนึ่งคำแล้วนะคะหนึ่งคำแล้วนะคะ
สาม สี่ห้า
อ่าไฟ ไฟ สองคำแล้วนะคะ อ่ะ
แปด
อ่า ใต้ อ่า
เก้า
คำค่ะ
อ่า ไฟคำหนึ่งนะคะ อ่า ไหล อ่า ไหลนะคะคำต่อไปอะไรนะคะ
ไฟ
อ่า ใต้ อ่า อ่า ดอกไม้ อันนี้ไม้
นอนนำดอ
อ่า ฟอไอไฟ อะไรอีกคะ อ่าคำที่ผสมสระไอมีอยู่กี่คำนะคะ นักเรียนนับพร้อมๆกัน
นำไม้ดอก
หนึ่ง สอง สาม สี
นำไม้ดอก
่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ใครนับได้เก้าคำบ้างคะเมื่อกี้ อ่า เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ มาดูหน้าต่อไป
นะคะ อ่า อ่าคำที่ผสมสระไอเริ่มเยอะแล้วนะคะ อ่าคำแรกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า ดอกไม้ อ่าคำนี้คะ อ่า ไฟฟ้า คำต่อไป คำต่อไป ใต้คำต่อไปคะ อ่า ไว้นะคะคำต่อไปคะ ให้คำต่อไปคะ
เรือไฟครับ
ไฟ
อ่าเรือไฟ
ไว
อ่าต่อไปคะ
ไหล รอ
อ่าไหลคำต่อไปคะ
ไป
ไป
ครับ ไม้ไม้ไม้ไม่เข้าไม้ค่ะ
คำต่อไปคะคำต่อไป
ไหลไปไป
อ่า
ไม้ไฟ ขอไอ้ไผ่แม่ไผ่ค่ะ
อ่าหอยพายพายไม่เอกไข่ต่อไปคะ
แม่ไผ่ครับ
ไข่
ไม้ไผ่ครับ
แตง
ต่อ
ไม้ไผ่
อ่าสออีส
ครับ
ีค่ะต่อไปคะ
ขอ สีขออีสี เรือไฟ
อ่าไฟต่อไปคะต่อไป
ไหม
ขอพ่อไอ้หมันลงให้ครับ
อ่า
หอมอ
อังบางครับ
อ่า ไม้นะคะคำต่อไปคะคำต่อไป
ปออังบางครับ
อ่าบออางอบางต่อไปคะ
พออีพีครับ
อ่าแล้วคำต่อไปคะคำต่อไป
บอเรือเมือแม่เมือครับ
อ่าต่อไปคะ
ปอไอไปครับ
อ่ากอไอไปต่อไปคะ
ปอรอไอไกครับ
อ่ากา
ไปนะคะ อ่าคำต่อไปแป๊บนึงนะคะคำต่อไปคะ อ่าตออาตา อ่าแล้วให้นักเรียนช่วยกันดูว่าคำที่มีสระไอมีอยู่กี่คำนะคะคำแรกคำอะไรคะ อ่าไม้ อ่าไฟ อ่าไตนะคะ อ่าไว้นะคะ ไว ไหล ไป ไม้นะคะ อ่าไผ่ค่ะไผ่
ไฟแล้วก็อะไรอีกคะ
ไฟ
หมาย อ่าคำต่อไปเลยคะ
ไป ใจ
ไฟ นะคะ
สาม
แล้วคำต่อไปคะคำต่อไป อ่ามีอยู่กี่คำนักเรียนช่วยกันนับเสียงดังๆค่ะ
ไก่ ตัวฮะ
สิบสี่ใบ
สิบ
หนึ่ง
สี่
สองสาม
สิบสองสิบสา
สี่
ม
ห้า
สาม ห้า ตัว
เจ็ด แปด
แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง
อ่าใครนับถูกว่ามีสิบสามตัวมั้งคะ
หนูค่ะ
อ่าเก่งจังเลยค่ะอ่ามาเราลองมาบทกลอนมั่งนะคะ
มั่งนะคะ อ่าใครเคยท่องมั่งคะ อ่าลอง
ฝึกท่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้ากันนะคะ
ห้า
แม่ แม่ไก่
อ่าแม่ไก่อยู่ในตะกร้าลองฝึกท่องตามครูแพนนะคะนักเรียนฟังครูแพนนะคะ
สองสอง ใช้อ่ะ เปล่า
ไข่ไข่
ใช้นะ
มามา
แม่ไก่อยู่ในตะกร้า
มา แม่ไก่อยู่ในตะกร้า
แม่ไก่อยู่
ไข่ไข่มา
แม่ไก่อยู่ใน
สี่ห้าใบ
อ่า ต่อไป อีแม่กาก็มาไล่ อ่า อีแม่ไก่ไล่ตีกา อ่า หมาใหญ่ก็ไล่เห่า อ่า หมูในเล้าแลดูหมา
ปูใส่แลปูนา
แม่ปูนา
อ่า
และปูนา
กะปูม้าปูทะเล
ปูม้า ปูทะเล
ปู
เต่านาแลเต่าดำ
เฮ้ย
เต่า
เต่า
อยู่ในน้ำกับจระเข้ ปลาทูอยู่ในทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี อ่า ต่อไปครูแพนจะให้ฝึกอ่านนะคะ ทั้งหมดเลยอ่ะลองอ่านพร้อมๆกันนะคะ ครูแพนไม่ อ่านให้นะคะ
แม่ไก่อยู่ในตะกร้า
อ่า
แม่ไก่อยู่ในตะกร้า
แม่ไก่
สี่ห้าใบ
ไข่ มา
แม่ไก่
ไข่มาสี่ห้าใบ
แม่กาก็มาไล่
อ่า
อี
ปูแส
อี แม่กา
อ่ะ แลดูปะนาอ่ะปูม้าปูทะเล
แม่กา
ไล่
ไล่ตับ
อ่าถึงบรรทัดไหนแล้วคะนี่
อีแม่ไก่ ไล่
อี
ตีกา
อ่าเก่งมากเลยค่ะ
แม่ ไก่
ตี กา
แม่ไก่ไล่ หมา
อ่ะ อ่าอ่านได้ไหมคะ อ่านได้ไหมคะ ถึงบรรทัดไหนแล้วคะ
อ่านได้ค่ะ
อ่า อ่า ให้นักเรียนลองดูว่าคำสระไอมีอยู่กี่คำคะอ่าช่วยกันบรรทัดแรกมีคำว่าอะไรมั่งคะที่ผสมสระไออยู่
ไก่
อ่า ไก่
ไก่
ไข่
ไก่
อ่า บรรทัดที่สองบรรทัดที่สอง
ไข่
อ่า ไล่ ไก่
ไล่
ไล่ อ่า แล้วก็มีคำอะไรอีกคะบรรทัดที่สาม
ไก่
อ่า แล้วก็มีคำอะไรคะบรรทัดที่สาม อ่า ไล่ อ่า บรรทัดที่สี่มีไหมคะ ที่ผสมสระไอมีไหมคะ
ไม่มี
อ่า ไม่มีนะคะ บรรทัดที่ห้ามีไหมคะ บรรทัดนี้มีไหมคะ
ไม่มี
อ่า บรรทัดสุดท้ายมีไหมคะ อ่า ลองดูดีๆนะคะ อ่า มีคำว่าอะไรคะ อ่า ไม่นะคะ อ่า ให้นักเรียนลองนับนะคะ มีอยู่กี่คำคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคำ อ่า มีอยู่แปดคำนะคะ อ่า เมื่อกี้เรานับได้แปด แปดคำ อ่า อ่า นักเรียนจำได้ไหมคะ คำเมื่อกี้ที่เรานับ มีคำว่าอะไรมั่งคะ อ่า คำแรกเลยนะคะ ไก่ อ่า อ่า ไข่นะคะ ไข่เขียนยังไงคะ สระไอ อ่า เก่งมากเลยค่ะ อ่า แล้วคำต่อไปอะไรคะ
ครูยังไม่ได้เขียนแม่เอกไม่ใช่เหรอคะ
อ่า ครูเขียนแล้วนะคะ อ่า คำต่อไปอะไรคะ คำที่สาม คำที่สาม ใครจำได้บ้าง อ่า ไล่ ต่อไปอะไรดีคะ
ใช่ไหมคะ
ไม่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 ค่ะ
อ่า เก่งจังเลยค่ะ มีใครจำได้อีกไหมคะ
ไม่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 โทรไม้ค่ะ
มีอยู่ในกรไหมคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูแพนเลื่อนให้ดูนะคะ อ่า ให้นักเรียน อ่า เราขาดคำว่าอะไรไปคะเมื่อกี้
ปูปอยไป
อ่า น่าจะครบแล้วนะคะ
ปอไอไปค่ะ
อ่า ปอไอไปอีกคำนึงอ่ะ ปอไอไป
อ่านักเรียนฝึกอ่านคำที่ผสมสระไอกันได้แล้วใช่ไหมคะ อ่า แล้วในบทกลอนที่ นักเรียนฝึก อ่าน นักเรียนท่องได้ไหมคะ ยากไปไหมคะคำที่ครูแพนเอามาให้ อ่า ได้นะคะ เราค่อยๆฝึกไปทีละเรื่อยๆนะคะ
ชั่วโมงนี้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า เรียนวิชาครูหนึ่งต่อเลยก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ